สวัสดีครับเช่นเคยครับชีช่องคู่แฝดโปรยปรายนะครับ สำหรับวันนี้ อัดคลิปขับรถ ตอนกลับบ้านนะครับ ถนนพระราม2ตอนเย็นๆนะครับขณะนี้เวลาอยู่ประมาณ 18 นาฬิกานะครับมาพาคุณผู้ชม มาดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเส้นทางถนนพระราม2ที่จะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพนะครับ จะสังเกตเป็นไงบ้างครับ เห็นไหมครับการก่อสร้างระหว่างช่วงนี้นะครับที่ผมกำลังขับรถอยู่นะครับ ก็ค่อนข้าง เสร็จแล้วนะครับทีนี้มันก็จะเหลือ ช่วงด้านหน้าครับ ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับตอนนี้รถมันจะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักนะครับสังเกตนะครับรถจะเริ่มเยอะนะครับเพราะว่าตรงจุดที่รถมันจะเริ่มเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ทางเบี่ยงนะครับทางเบี่ยงที่จะ เบี่ยงไปทางด้านซ้ายที่จะไปบางแคนะครับที่จะไปนนทบุรีนะครับตรงนั้นนะครับ การก่อสร้างคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับถนนพระราม2แต่ยังไงนะครับการขับรถเราก็ต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่ารถที่สัญจรเส้นพระราม2มีเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะรถการขนส่งสินค้านะครับ ตอนนี้ผมจะอยู่ในช่วงระหว่างบางกะดีนะครับบางกะดี นะครับที่จะมุ่งหน้า ข้ามไปโซน เคหะนะครับการเคหะไฟฟ้านะครับ หรือเขาเรียกว่าบางขุนเทียนนะครับ ถ้าเรามุ่งหน้าไป สิ้นสุดของถนนพระราม2ที่ผมจะมุ่งหน้าไปนะครับที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเนี่ยสิ้นสุดมันจะไปถึงจอมทองเลยนะครับตรงนั้นนะครับ มันก็จะเป็นถนนในส่วนของสุขสวัสดิ์หรือดาวคะนองนะครับตัดผ่านนะครับก็เป็นทางแยกพอดีนะครับ รถโล่งขับสบายอยู่นะครับตอนนี้ เห็นไหมครับมันจะเริ่มแดงละเห็นไหมครับรถก็จะเริ่มเยอะอย่างที่ผม แจ้งคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเดี๋ยวใกล้ๆนะครับมันจะมีทางเบี่ยงมันก็จะทำให้การ สัญจรนะครับรถเริ่มติดนะครับการชะลอตัวเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเราก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ประมาทไม่ได้เลยนะครับเส้นพระราม2นะครับ เห็นไหมครับชะลอตัวแล้วครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็หลุดพ้นจากช่วงที่รถติดแล้วนะครับ ก็ ด้านหน้าเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวเบี่ยงที่จะต้องไปบางแคนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะข้าม เนินนะครับ เนินที่จะข้ามไปในส่วนของบางขุนเทียนนะครับ ตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น ศาลเจ้าพ่องูนะครับ เส้นถนนพระราม2นี่ยังไงครับ ทางเบี่ยงตรงนี้แหละครับ ที่จะทำให้รถติดเยอะนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมันก็จะไปบางแคนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะมุ่งหน้าไปการเคหะไฟฟ้าที่ผมบอก แล้วก็ บางขุนเทียนนะครับเนาะ นะครับ นี่การก่อสร้างเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ มันจะเสร็จเป็นช่วงๆนะครับ ถนนพระราม2สังเกตนะครับ ข้างหน้าก็มีทางเบี่ยงนะครับ เบี่ยงจากเส้นที่มาจากบางแคแล้วก็เบี่ยงมาเข้าด้านหน้านะครับ มันก็จะทำให้รถติดเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เส้นพระราม2อัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศเส้นถนนพระราม2ตอนเย็นด้วยนะครับ ว่าตอนนี้มันคืบหน้าไปแบบไหนบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ยังไงก็คลิปนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องคู่แฝดโปรยปรายกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ